พูดถึงความสำคัญของปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยที่จำเป็นต่อการปลูกพืชเนี่ยเราจะเห็นว่าการเกษตรที่ผ่านมาเนี่ยมีการใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวเลยเมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ดินเสียดินเสียก็คือดินกลายเป็นกรดดินแน่นระบายน้ำระบายอากาศไม่ดีในที่สุดพืชก็ผลผลิตลดลงถ้าใช้เคมีอย่างเดียวผมเจอมาเยอะในปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพเนี่ยจะมีธาตุอาหารที่พืชต้องการครบทุกตัวแล้วก็มี พี เอช ที่เหมาะสม พี เอช คือความเป็นกรดของดินซึ่งซึ่งปกติแล้วเนี่ยพืชจะดูดอาหารได้ดีเนี่ยจะต้อง พี เอช อยู่ที่ หก หกจุดห้า หกจุดแปด ซึ่งตัวปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจะเข้าไปตัวไปช่วยปรับ พี เอช ของดินให้มันสมดุลให้พืชสามารถดูดไปใช้ได้เพราะฉะนั้นปุ๋ยอินทรีย์จะเข้าไปปรับแก้ปัญหาตรงนี้ทั้งหมดเลยและเมื่อใช้ไปเรื่อยๆใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะทำให้ดินเนี่ยร่วนซุยครับระบายน้ำระบายอากาศดีทำให้ดินไม่แน่นอันนี้ผมแก้ปัญหามาเยอะปุ๋ยอินทรีย์เท่านั้นที่จะใช้ในการปรับปรุงสภาพดินไม่มีสารตัวไหนบอกว่าใช้สารลงไปแล้วทำให้มันดินร่วนซุยเดี๋ยวกลับมาแข็งเหมือนเดิมแต่ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเป็นระยะยาวพืชก็เจริญเติบโตดีสามารถที่จะดูดอาหารได้ทุกตัวนะอันนี้ก็คือเอ่อเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์